นี่วิธีการใส่ลูกนะคะ ลูกค้าหลายคนโทรมาถามว่าไกมีปัญหาไกไม่ลั่นไกใช้งานไม่ได้นี่อ่ะไปเดี๋ยวเราลองใส่ลูกนี่ มันต้องใส่ลูกก่อนนะลูกค้าถึงจะใช้งานได้นี่ อันนี้คือชักแบบนี้ก็ได้ชักมือถีบก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาใช้ อันนี้คือใช้งานพร้อมใช้งานแล้วนะ ต้องเอาลูกใส่ก่อนนะคะ นี่อันนี้คือชุดหกเก้าเก้ารุ่นขายดีของเราจะเป็นแบบนี้นะทุกคน มียางให้นี่ลูกค้า อันนี้คือต้องมัดแบบนี้นะ นี่มัดตลบกลับมาแบบนี้ ลูกค้าไม่ต้องตัดยางนะคะ ใส่แบบนี้เลยนี่ แล้วก็มัดลูกค้าค่ะ
สอดเข้าไป
นี่สอดตามรูนะ ยิ่งลึกยิ่งแน่นใช่ไหมยิ่งยิ่งยิ่งลึกยิ่งแรงแบบนี้นะคะนี่อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่กล้องนะคะ ก็กล้องสโคปตัวแถมของเรา โดนแต่ว่าไม่ร่วงเพราะใส่น้ำเยอะนี่ใครจะเอาจัดเลยหกเก้าเก้านะทุกคน
กดกลาง
ถ้าไม่เอา ถ้าไม่เอากล้องก็ห้าเก้าเก้ามา
กดกลาง
อ่ะกดกลางไป ยืดแบบนี้ได้ นี่ แม่น ใครอยากได้จัดเลยค่ะหกเก้าเก้าส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะ นี่ อ่ะขอขึ้นยางให้ดูอีกรอบนึง ถามกันมาเยอะมากเรื่องขึ้นยาง นี่
อืมใช่ว่าลูก
นี่อ่ะใส่ลูกไว้ตรงกลางปึ๊บ นี่ต้องสอดเขาเรียกว่าหนีบนี่อ่ะจัดเลยค่ะ